อะไรนะลูก อ๋อปูอยู่ไหน ไหนไหนดูหน่อย อ๋อปู อ๋อไฟอยู่ตรงนี้ อย่าไปจับโอจ้าโอ้สาธุปูย่า ปูอ๋อปูอยู่ในนั้นเหรอลูก เออจับปูเอาสาธุก่อนสาธุเลยสาธุโอเคไปไปเล่นได้ อันนี้อันผู้นี้สายพระโอ้ย ขาอ่อน ขาอ่อนเลย ไปใช้กันเป็นหลวงปู่เวิร์ดเพิ่นผู้นี้ วานนี่วานเพิ่นไหวการ์ตูนสีเหลืองกับสีแดงนี่แหละ วานนี่ มามามาอย่าอย่าอย่า พี่น้องเพชรอย่าดึงพี่ เอ๊ะ เออเยะ ขาเขาเบิ่งขาเจ้าของเนี่ยล่ะ เห็น ไปเด้งดึงกับน้องนั่นนั่นนั่นน้องเพชรดูอยู่โอ้อยากกินน้ำ เอาน้ำให้กินหน่อย ให้ป้าเอาน้ำให้กินหน่อย กินด้วย ให้พี่ซันกินก่อน ได้ค่ะ เออน่ะเห็นไหมนะน้องเพชรน้องพลอยไปกิน ไม่เอา โอ้ยโอ้ยพลอยเจ็บ พลอยวิ่งหนีแล้ว เออ เบิ่ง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 อย่า เขานั่งคนยืน อืมเบิ่งคน ไปเล่นน้ำกันระวังก็เพิ่นเพิ่นพลอยเพิ่นเพิ่นบ่ย่านหยังโอ้เพิ่นเผ็ดนะ อืมอืมขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย ขึ้นไปขึ้นไปยายจะรอดูตรงนี้
ใครทำอะไรเนี่ย
ไปเอาน้ำ จะเอาน้ำให้พี่เหรอคะ หนูจะกินบ่ลูก มายายให้กิน <laughs> เห็ดเอ้ย
ดูมือดำไหมพี่พลอยดูมือ
เออเออ
พี่พลอยดูมือดำ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ ดูมือดูมือดูมือ
เอะ
มือก็ดำเอ๊ะ
เบิงเบิงย่าย่าย่า ย่าย่าอ่าเบิงย่า เก่งคักว่าคุณ ทางไหนลูก หนูจะขึ้นทางโน้นอ๋อ มาขึ้นทางโน้น
ถ่ายโลกแล้ว
ขึ้นทางโน้นนะ หนูจะขึ้นทางนี้มาดึงยายไป ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ว้าย <laughs> ทำไมขึ้นไหม อ่ะขึ้นมา ฮึดฮึด <laughs> อ้าวไป